เมฆอะไรคะคุณดูสิ เป็นงวงขึ้นไปอย่างนี้เลย มันก็พ่นไฟขึ้นไปแน่ ท้องฟ้าแปลกมากเลยค่ะคุณ เห็นแปลกๆอย่างนี้ ต้องถ่ายแบ่งกันดูนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะตอนเย็นค่ะ เนี่ย เมฆแบบนี้เลยค่ะ แปลกมากค่ะ เมฆรอบเย็นนะคะ ขึ้นไปเหมือนงวงช้างขึ้นไปเลยค่ะ เพื่อนๆที่บ้านมีแปลกๆ ถ่ายให้ดูมั่งนะคะ